ประวัติความเป็นมากระทรวงมหาดไทย เป็นกระทรวงหนึ่งที่จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองสี่สามห้า มีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นเสนาบดี รับผิดชอบงานมหาดไทย หรืองานการปกครองประเทศ และได้มีการแบ่งหน้าที่ระหว่างกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหม ให้ชัดเจน ไม่ซ้ำซ้อนกัน โดยให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบรวมการบังคับบัญชาหัวเมืองทั้งหมดเพียงกระทรวงเดียว กระทรวงมหาดไทยเมื่อแรกตั้งแบ่งออกเป็นสามกรม มีชื่อเรียกตามธรรมเนียบเดิม แต่ให้มีหน้าที่ต่างกันคือ หนึ่ง กระทรวงมหาดไทยกลาง เป็นพนักงานทำการทุกอย่าง ซึ่งมิซึ่งมิให้แยกออกไปเป็นหน้าที่กรมอื่น สอง กระทรวงมหาดไทยฝ่ายเหนือ ให้เป็นเจ้าหน้าที่แผนกการปราบปรามโจรผู้ร้าย กับแผนกอัยการ รวมทั้งการเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศ แต่ภายหลังโอนการที่เกี่ยวกับต่างประเทศไปเป็นหน้าที่ปลัดทูลฉลอง สาม กรมมหาดไทยฝ่ายพระลำพัง ให้เป็นเจ้าหน้าที่แผนกปกครองท้องที่ สำหรับการปกครองในส่วนภูมิภาค ได้กำหนดรูปแบบการปกครองที่เรียกว่าเทศาภิบาล ขึ้นมาใช้และได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลโดยจัดแบ่งหัวเมืองออกเป็น หนึ่ง มณฑล สอง เมือง สาม อำเภอ โดยมี หนึ่ง สมุหเทศาภิบาล สอง ผู้ว่าราชการเมือง และ สาม นายอำเภอ เป็นผู้ปกครองบังคับบัญชาข้าราชการ และดูแลทุกสุขของประชาชน ในเขตท้องที่นั้นๆ และมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ช่วยเหลือปฏิบัติงานในระดับตำบลและหมู่บ้าน กรมมหาดไทยฝ่ายพระลำพัง จึงเป็นต้นกำเนิดของกรมการปกครอง ซึ่งได้มีการเปลี่ยนชื่อและปรับปรุงการแบ่งส่วนราชการ ภายในมาเป็นลำดับดังนี้ พ.ศ. สองสี่ห้าแปด กรมพระลำพัง มีส่วนราชการย่อยคือ กรมปกครอง และกรมฝ่ายเหนือ พ.ศ. สองสี่ห้าเก้า กรมพระลำพัง มีส่วนราชการย่อยคือ กรมปกครองท้องที่และกรมการเมือง พ.ศ. สองสี่หกศูนย์ กรมปกครอง มีส่วนราชการสองแผนกคือ แผนกปกครองท้องที่และแผนกการเมือง พ.ศ. สองสี่หกหก กรมพระลำพัง มีส่วนราชการย่อยคือ กรมปกครองและกรมการเมือง พ.ศ. สองสี่หกเจ็ด กรมพระลำพัง มีส่วนราชการย่อยคือ การภายใน กรมภายนอกและกรมทะเบียน พ.ศ. สองสี่หกเก้า กรมพระลำพัง มีส่วนราชการย่อยคือ กรมปกครอง กรมทะเบียน และกรมราชทัณฑ์ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วในปี พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก กรมพระลำพังได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมมหาดไทย ต่อมาในปี พ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า จึงเปลี่ยนมาใช้ชื่อกรมการปกครองจนถึงปัจจุบัน